เสียงหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าที่มักจะตามหลังวลี วิศวกรเขาคิดมาแล้ว นั้น ซ่อนนัยยะที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องขำๆทั่วไป มันคือคำที่สะท้อนถึงหัวใจของการทำงานในสายวิศวกรรม ที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ซับซ้อน ภายใต้แรงกดดันของความเป็นจริง คนทั่วไปอาจมองว่าเป็นแค่คำพูดติดตลก แต่เบื้องหลังวลีนี้ คือกระบวนการคิดที่เข้มข้น การวิเคราะห์ที่แม่นยำ และการตัดสินที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบไม่น้อยเลย ลองจินตนาการถึงโครงสร้างขนาดมหึมา หรือระบบที่ขับเคลื่อนชีวิตประจำวันของเราให้สะดวกสบาย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการคิดทางวิศวกรรม ที่ใช้เวลาและต้องผ่านขั้นตอนมากมาย เริ่มต้นจากการตั้งคำถามพื้นฐานที่สุด วิศวกรจะระบุปัญหาอย่างถี่ถ้วน ราวกับนักสืบที่กำลังแกะรอยปริศนา โดยใช้เครื่องมือวิเคราะห์เพื่อลงลึกถึงต้นตอของปัญหา กำหนดขอบเขต และทำความเข้าใจเงื่อนไขทุกประการที่เกี่ยวข้อง ทุกรายละเอียดแม้เล็กน้อย ก็ถูกบันทึกไว้เพื่อเป็นข้อมูลสำคัญ จากนั้นข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากหลักการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จะถูกรวบรวมและคัดกรองอย่างถี่ถ้วน ไม่ใช่แค่การค้นหาคำตอบเดียว แต่เป็นการระดมสมองเพื่อสร้างแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้หลายรูปแบบ พร้อมกับการออกแบบและวางแผนที่รอบคอบและใส่ใจ ทุกส่วนของโครงการจะถูกวางแผนและออกแบบอย่างแม่นยำ ตั้งแต่พิมพ์เขียวไปจนถึงแผนปฏิบัติงานที่ละเอียดอ่อน การจัดสรรรับทรัพยากร และการกำหนดตารางเวลา ล้วนต้องผ่านการคำนวณที่ละเอียดและแม่นยำ ก่อนจะก้าวไปสู่ขั้นตอนการสร้างและพัฒนา ชิ้นงานหรือระบบจะถูกสร้างให้เป็นจริงตามแบบที่วางไว้ แต่ความคิดที่คิดมาแล้ว ไม่ได้หมายถึงแค่นั้น ความท้าทายที่แท้จริง คือการรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น วิศวกรจะต้องคาดการณ์ถึงปัจจัยและเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อโครงการจากรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทางเทคนิค ปัญหาในการจัดการ งบประมาณ หรือแม้แต่ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การประเมินความเป็นไปได้ของความเสี่ยงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เพื่อจัดลำดับความสำคัญของความเสี่ยงนั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง จากนั้นจึงต้องวางแผนรับมือ ไม่ว่าลดความเสี่ยง หลีกเลี่ยง ถ่ายทอน หรือแม้แต่ยอมรับมัน ซึ่งรวมไปถึงการสร้างแผนฉุกเฉินสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ราวกับมีแผนสำรองซ้อนอยู่ในทุกขั้นตอน การบริหารความเสี่ยงที่ดี คือสิ่งยืนยันว่าการดำเนินงานจะบรรลุวัตถุประสงค์ แม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่คาดคิดก็ตาม ในทุกการตัดสินใจ วิศวกรต้องเผชิญกับการหาจุดลงตัวที่เหมาะสมที่สุด การสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ต้นทุน ความปลอดภัย และความเป็นไปได้ มันเป็นเหมือนศิลปะของการประนีประนอมที่อ้างอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์ วิศวกรจะประเมินทางเลือกหลายรูปแบบ พิจารณาข้อดีข้อเสีย เพื่อให้ได้แนวทางแก้ไขที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ การตัดสินใจเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มาจากประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน และแม้จะมีการคิดมาแล้วอย่างรอบคอบ วิศวกรมืออาชีพก็ตระหนักดีว่า โลกแห่งความเป็นจริงไม่เคยหยุดนิ่ง ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ การทบทวนหลังการดำเนินงานหรือที่เรียกว่า postmortem จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพื่อวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโครงการ ดูว่าอะไรทำได้ดี และอะไรควรปรับปรุง การเรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาดนำไปสู่การปรับตัวและนวัตกรรมใหม่ ๆ วิศวกรที่ดีไม่ยึดติดกับวิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆ แต่พร้อมที่จะปรับปรุงและสร้างสิ่งใหม่ เพื่อรับมือกับความท้าทายที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา วลี วิศวกรเขาคิดมาแล้ว 555 จึงไม่ใช่เพียงแค่คำพูดติดตลก แต่เป็นบทสรุปของปรัชญาการทำงานที่ลึกซึ้ง มันสะท้อนถึงความคิดอย่างเป็นระบบ การบริหารจัดการความไม่แน่นอน การหาจุดที่ลงตัวและเหมาะสมที่สุด และวัฒนธรรมการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สำหรับวิศวกรผู้มากประสบการณ์คำข่าวนี้คือสิ่งที่ยืนยันถึงความมุ่งมั่น ในการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์และข้อมูลจริง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ภายใต้ข้อจำกัดและความไม่แน่นอนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง นี่คือคำมั่นสัญญาของอาชีพที่สร้างสรรค์ และขับเคลื่อนโลกใบนี้ด้วยแนวคิดที่แม่นยำและรอบคอบเสมอมา